YimYam Family
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะนี่ไง นี่พวกเรานะคะ4คนเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ <laughs> ในช่วงโควิดนะคะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปตามไปดูพร้อมกับแม่ปุ๋ยเลยนะคะพอแม่ปุ๋ยนะคะเอารถมานะคะขับรถเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวเราก็แวะซื้อตั๋วซื้ออะไรนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่จะเป็นบัตรจอดรถยนต์ก่อน50 บาทนะครับ
ตอนนี้คือให้อนุญาตให้รถส่วนตัวเข้าได้หรือยังคะ
ตรงนี้รถส่วนตัวจะจอดที่นี่ก่อนครับผมตรงนี้จะเข้าไม่ได้ใช้เป็นรถบริการของบริษัทกับรถกอล์ฟ
เอารถก็อนุญาตแล้วใช่ไหมคะ
มีรถกอล์ฟใช่ไหม โอเค
Yeah!
โอเค
แต่ตรงนี้จะเป็นบัตรจอดก่อนนะครับตรงนี้ 50 บาท
แม่ปุ๋ย นั่งรถกอล์ฟสะดวกดี
เท่าไหร่นะป๊าป๊า
50
คนสิอ่ะ
ค้าหยิบเงินทอนได้เลยนะฮะ ครับผม
ครับไปเลย
เลี้ยวขวาแล้วขึ้นซ้ายได้เลยครับผม
ตอนนี้คือเราซื้อบัตรจอดรถก่อนนะคะเราจะไปหาที่จอดรถก่อนนะ
Okay.
หลังจากที่เราเอารถไปจอดบนอาคารแล้วนะคะก็ต้องมาแวะซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนค่ะตรงที่จุดจำหน่ายตั๋วนะคะ พอได้ตั๋วแล้วเราก็มาตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้เขาจะเว้นระยะห่างด้วยนะ บัตรเรียบร้อยค่ะ สแกนอุณหภูมิ
แล้วค่ะทำไมถึงพี่
เสร็จแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะ
เด็กๆนะ อย่าลืมนะ
ใส่แมส
อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะทุกคนสวมแมส เราเดินเข้ามานี่ไงจะเจอน้ำพุเลยเป็นน้ำพุช้างค่ะ
Oh!
เจอน้ำพุช้างนะคะ บัตรที่แม่ปุ๋ยซื้อนะคือ4คน ถ้ามีผู้ใหญ่2เด็ก2จะเสียเงิน240 บาทนะคะ ร่มรื่นมากเลย กว้างมากค่ะ เราต้องเดินไปตอนนี้คือถ้าหากสำหรับใครนะคะ ที่จะไม่เช่ารถกอล์ฟ ก็สามารถ นั่งรถรางได้จะมีจุดรถรางเดี๋ยวแม่ปุ๋ยกับพ่อบอมนะคะ ท่านจะพาหนูยิ้มหนูแย้มนั่งรถกอล์ฟนะคะ ใช่ค่ะเขาไม่อนุญาต ให้เอารถส่วนตัวรถยนต์เข้ามานะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดให้บริการเช่ารถกอล์ฟไฟฟ้านะคะ อันนี้คือค่าบริการนะคะชั่วโมงละ300 บาทนะคะ ชั่วโมงแรก350ถ้าชั่วโมงต่อไป300 บาทค่ะ ตอนนี้เรามานะคะมันมีคิวรถกอล์ฟหมดแล้วรถกอล์ฟยังไม่ว่างนะคะเราก็เลยมาจองคิวไว้ก่อนระหว่างที่รอรถกอล์ฟสามารถเที่ยวชมตรงนี้ได้นะคะตรงนี้มันจะเป็นโซนต่างๆมี food truck ด้วยนะคะมีรถแบบ รถขายของกินเป็นน้ำเป็นป๊อปคอร์นอะไรนะคะ แล้วก็มันก็จะมีโซน สัตว์เล็กๆตรงนี้จะเป็นโซนอีกัวน่า นี่ไง
Hello. ตัวมากอ่ะ
หนึ่งตัวใครเห็นบ้างหนึ่งสองและสามตัวอยู่นู่น มันพรางตัวอยู่ใกล้ๆต้นไม้ อาหารที่มันกินดูสิมีอะไรบ้างอะคะ มีพวกผักกาดเนาะ
แล้วอันนู้นน่ะ
มี แตงโมมีอะไรด้วยไปะ
เหมือนเป็น
เราไปดูตรงนู้นเหมือนกัน
Let's go.
มีไหม ตรงนี้แบบโอ้แม่นแม่นแม่นจริงๆเลยค่ะอยู่ข้างในหนึ่งสองสามสี่ตัวใหญ่มากพ่อบอมแม่น
เฮ้ย
น่ากลัวมาก กลัวขนมันดูดิหนูยิ้มหนูแย้มขนมันหล่นเต็มเลยอะ
มันป้องกันตัวเองไง เวลามีงูอ่ะงูหลามจะกินมันใช่ไหม
เนี่ยขน
มันปล่อย ขนอ่ะปักคองูหลามเลย
งู
มันก็งูออกเลยเว้ยโอ้ไม่ไหวแล้ว
ตอนกินมันก็ยังไม่พองตัวเนาะพอมันกินแล้วมันพองตัวอุ้ยแมวนั่นไงขนมันมาหันหน้ามาหาเราด้วย
พอมันพองตัวแล้วเรียบร้อยเลย
นู่นอะขนมัน
มีที่เหยียบไม่เหยียบเดี๋ยวก็
แทนขนมันมายิ้ม
ทางเสร็จ
ขนมันหล่นเต็มเลยค่ะนั่นไงเส้นๆแหลมๆเนี่ยหล่นเต็มเลย
นี่ไง นี่ เป็นแหลมๆนู่นน่ะ
โอ้โหมันนอนพักผ่อนอยู่เลยค่ะ
สี่ตัวเลยมั้งคะ โอ้ ตัวข้างหลังอ้วนมาก
ไหนตัวข้างหลังอ้วนมาก
ห้า
อ๋อมาดูตรงนี้
ต้องนู้นเป็นคอกหมา
อันนี้เป็นโซนอะไรเหรอหนูยิ้ม
เต่า
โอ้ใช่จริงๆด้วยเต่าเต็มเลยเนี่ย
มานี่
นี่ดู
เอามานี่เจ
ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะตัวเตี้ยนะยืนไม่เห็นนะคะเราก็มีข้างล่างได้เป็นกระจกนะคะ
มันมีก็ ไม่ก็เอื้อมไม่ถึง
เนี่ยเป็นกระจกให้ส่องดูเต่า
สมมติว่าเราสูงเกินแล้วเราไม่อยากย่อตัว
นี่เต่า
ก็อยู่ตรงนี้ได้
ยืนดูได้ค่ะ โอ้ตัวใหญ่มาก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีนกพิราบด้วยมาแอบกินอาหารของเต่าพ่อบอม นกพิราบมากินอาหารของเต่าด้วย ดูสิจุ๊บ ตัวใหญ่มาก
อยู่แต่ในบ้านอะ
ตัวเองรู้ไหมมันไม่ใช่ม้าธรรมดานะเป็นม้าอะไร
มาแคระ
ม้าแคระค่ะ
เลี้ยงไว้สักตัวไหมไปขี่
น่ารักมากดูสิม้าแคระตัวเตี้ย
มาแคระมันจะตัวเล็กเหรอตัวเล็กตัวเล็กมาก
เท่า ไหร่ยิ้มแย้มเองเนาะ
ยิ้มแย้มตัวเล็กตัวเล็กมากอยู่ในบ้านได้เลยหนูแย้มรู้จักม้าชนิดเดียวก็คือม้าแคระ
เท่าไหร่ยิ้มแย้มเอง เนี่ยตัวเล็กมากค่ะ
ใช่กับม้า
ดูบ้านมันสิหลังเล็กเลยเหมือนบ้านไม้ที่ของหนูยิ้มแย้มเลย
สี นะ บ้านน้องหมาเนาะ
เป็น
เหมือนบ้านเหมือนบ้านพลาสติกของเราอะ เหมือนของบ้านเราเลยค่ะว่ามันมาแล้ว ยิ้มแย้มมันมาหายิ้มแย้มแล้วเร็วๆมา
Whoa!
เฮ้ยเราไม่ได้ซื้ออะไรมาให้มันหรือเปล่า
อุ้ยเขามามันมาจริงๆ ใช่เราไม่ได้ซื้ออะไรมาให้มันเลย นี่ไงนี่
Heyo!
มา
สวยอ่ะมันสวย
น่ารักมาก
สวยไหมเหมือนของเล่นไหมเหมือนม้าของเล่นของหนูยิ้มแย้ม
เห
เล่ เลยอ่ะ
เหมือนม้าของเล่นของหนูยิ้มหนูแย้มน่ะที่บ้านน่ะม้าขี่ของเล่นน่ะ
ขนมันเงามากเลยอ่ะพอโดนกับแสงแดดอ่ะ
โอ้ ใช่ขนมันเงามากไปแล้ว มันกลัวเสียงหนูยิ้มหนูแย้มหรือเปล่าไปแล้ว ไปแล้ว ต่อไปนะคะเราจะมาดูมินิซู มีอะไรนะสัตว์ในนี้ ฟังไหนก่อน อ๋อ นกนี่ไงนกแก้ว sun conure
ซันคอนนัว
ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างบนนั่นไง
อุ้ยเหมือนนกของที่พี่จิ๋วเลี้ยงเลยเนาะพี่พิมพ์เลี้ยงเลยอ่ะ
3 ตัว4 ตัว เฮ้ยมี2ตัวอยู่ในด้าน
สีมันสวยมาก
ดูตัวสองตัวนั้นอยู่นั่นไง
โอ้มันอยู่ในบ้านด้วยนะ น่ารักมาก
ไปดูฝั่งนู้นสิ เนี่ยมันคือรูปปั้น เนี่ยเหมือนคือไข่
อันนี้คือ อ๋อไข่เป
ของนกกระจอกเท็ศอ่ะ
ด
นี่ไงไข่เป็ด
ไข่เป็ดค่ะ
นี่ไข่เป็ด
อันนั้นไข่นกกระทาเล็กๆลายๆไข่เป็ดสี
ไข่เป็ดจะส่วนใหญ่จะสีขาว
อันนี้ล่ะคะ
ขาวนะอันนี้ไข่ไก่ค่ะ
เขาโชว์เนื้อข้างในด้วย
อันนี้ไข่นกกระจอกเทศ
ใช่ไข่นกกระจอกเทศ
เนี่ยคือเขาดามมาไว้อ่ะเป็นกบ
เขาดองไว้เป็นกบไหนขอดูหน่อย
งู มีงูมีอะไรด้วย
ตรงนี้กบนะ อันต่อไปเป็นน่า
ปูมั้งคะ
กบเหมือนกันแล้วก็มีงูเห็นไหมเล็กๆในลายงู เฮ้ยอะไร
ดู มันแอบอยู่น่ะ
เฮ้ย อันนี้จิ้งจอกทะเลทรายยิ้มแย้มมันชื่อว่าจิ้งจอกทะเลทรายนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมันมี2ตัว
หูมันยาวมากเลยค่ะบอม
ไหนอ๋อ อีกตัวที่อยู่ที่รูน่ะ
อีกตัวหนึ่งคือมันอยู่ในรูตรงนั้นอะ
มันมี2 ตัวตัวหนึ่งอยู่ข้างต้นไม้
แล้วอีกตัวนั้นก็อยู่ตรงนี้ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ
มันจ้องอ่ะมันกลัวหรือเปล่ามันจ้อง
มันจ้องเรา หูมันยาวมากพ่อบอม
โอ้ อุ้ย มีไปเข้าไปดีเลย
มีอะไรงูหรือเปล่าอุ้ยนึกว่างู <laughs> เหมือนงูมากเลยอะ อ๋อใช่เขาเพิ่งปรับปรุงนะคะเมื่อก่อนยังไม่มีนะคะ
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยมีเข้าไปดูดิ
โอ้ตรงนี้อะไรอะ
มีอะไรไหม
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยยิ้มแย้มมันนอนอยู่ตรงนั้นไง ที่นั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
ไหน ไหนอ่ะ
น่าจะต้องเข้าไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งตัวเองจะเห็นป่ะ
โอเค
<laughs> อยู่ข้างหน้านี่เอง
ตัวเล็กๆนั่นน่ะ
ทำไมมันเรียกว่าอะไร
มันเกาหางของมันด้วย
ลิงกระรอก
โอ้ยลิงกันลอก
ลิงกระรอกโอ้มันตัวเล็กเหมือนกระรอก
อุ้ยนั่นน่ะยิ้มแย้มมันไต่ขึ้นมันไต่ขึ้น
น่ารักเนาะ
เฮ้ยเราเห็นมันไต่ด้วย
มันไต่ขึ้นมันไต่ขึ้น
น่ารักเนาะดูแขนมันสีเหลืองนะเห็นไหมลูก
แล้วหางปลายหางก็สีดำเนาะ
แขน มันสีเหลืองอะเห็นไหม
มันเหมือนกระรอกนะ
น่ารักมากดูดิ
ฉลาดนะ
เฮ้บอกมือบอกมือ
คันเกาขา
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
มันจะมาถึงตรงไหนอะ
มันจะไปไหนอ่ะ
เนี่ยปีนป่ายมันยิ้มเย้มเลยชอบ ไปนู่นแล้ว
เป็นลิงเหมือนยิ้มแย้มเลย
กระดองใหญ่มาก
โอ้นั่นคือกระดองเต่าเนาะยิ้มแย้มไม่มีตัวเต่าแต่มีกระดองมาเมื่อกี้ที่เราไปดู
เต่าน่าจะตายไปแล้วอ่ะ
ที่มันสัตว์บันดองต่างๆอะค่ะ
โหนี่สิ
โอ้อันนี้สวย
นกแก้วมาคอสีฟ้าอกเหลือง
โอ้โหเป็นนก
นกแก้วมาคอ
สีฟ้าอกเหลืองดู
สีฟ้าอกเหลือง
อันนั้นเคี้ยวอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ
สิ
โอ้โหคือนี่ไงนกแก้วมาคอ
นกฟ้านกแก้ว มาค่ะ
ปีกฟ้าเหรอป๊าป๊า
ฟ้าอบเหลือง
สี นกแก้วมาคอสีฟ้า
สีฟ้าปีกมันเป็นสีฟ้าแล้วอกมันเป็นสีเหลืองเห็นไหม พ่อบอมอย่างกับในทีวีในการ์ตูนเลยเนาะ
เออหนังไอ้นั่นไง ลิ
The Lion King เหรอ
แม่
ยังเห็นในหนัง
ลิโอ หนังลิโอ
เหรอ
ยังเห็นใน
RIO อ่ะ
โอ้มันมีอยู่บนบ้านด้วยอ่ะ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะคะ
แม่เห็นนะตอนแรกยังนึกว่านกมันร้องแต่อีพ่อพูดอ่ะ
1 2 3 4 โห
ยังเห็น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นกตัวเนี้ยยังเห็นในหนังสือว่านกตัวนี้มันกินถั่ว
มันมีบอกด้วยนะ ค่ะนี่ไงนี่ไงมันบอกนี่ไงถิ่นอาศัยมันอยู่เพราะพี่แบบพวกบราซิลโคลัมเบียนี่ไงมันชอบอาหารเมล็ดพืชถั่วผลไม้ต่างๆเหมือนที่หนูแย้มบอกเลย
Yeah.
หนูยิ้มบอกว่าหนูยิ้มชอบตรงนี้มากลิงกระรอกนี่ไงหนูยิ้มหนูแย้มลิงกระรอกพบในทวีปอเมริกาใต้นะแล้วก็มันชอบกินผลไม้ดอกไม้บางชนิดนะโอ้ยมันชอบกินลูกนกด้วย จิ้งจอกไข่นกกบและแมลงต่างๆเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันชอบกินอ่ะ โอ้ยมันชอบกินแบบ
มันเลยแล้วชอบลิงเหรอ
เพราะว่ามันกินแบบพืชผักผลไม้แล้วกินแบบจิ้งจกด้วยนะ
เฮ้ยกินจิ้งจกกิน
ไม่ใช่จิ้งจอก
ไข่นก
ไข่นก
จิ้งจกไข่นกด้วย
แล้วก็กินลูกนกด้วย
เออ
กินอะไรด้วยต่างๆด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไป
อุ้ยมันมาตรงนี้แล้วยิ้มแย้มมันกินอะไรไม่รู้ครับบอม
เฮ้ยแกกินเหมือนคนเลย
กล้วยไหมครับบอม
งำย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 ำงำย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 ำงำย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 ำ
ใช่กล้วยไหมยิ้มแย้ม
ไม่รู้นะ
เฮ้ยเหนียวเหนียวด้วยนะ เออกล้วยเหมือนมีโอกาสเป็นกล้วยมาก
เนาะมันแท้น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่น่าใช่ แต่มันเหงาอ่ะอยู่ตัวเดียวเองอ่ะ
มันเหงาตัวเดียวมันอยู่ตัวเดียวเองค่ะ
อ่ะ
จากโซนนี้นะ เราข้ามถนนนะคะก็จะมีฮิปโปจะอยู่ตรงโซนนู้นนะคะระวังรถด้วยนะ ฮิปโปโปเตมัสนะคะฮิปโปก็เป็นโซนที่สร้างขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะคะ
เป็นต้นเก่านะฮิปโปอ่ะ
เมื่อก่อนมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดอ่ะตรงนี้
แต่เขาปรับปรุงใหม่
ใช่เขาปรับปรุงใหม่นี่ไงเป็นโซนฮิปโปน่ารักมาก
Wow!
จะแวะขึ้นไปเดินดูอะไรสักอย่างเนี่ยเห็นเพราะว่ามีพี่ๆเขาเดินไปมาไปมา ได้
Let's go.
ตรงนี้เหรอ อุ้ยนก อุ้ยมันเรียกยิ้มแย้มหรือเปล่าอุ้ย มันเรียกยิ้มแย้มเหรอ
นกแก้ว
อ๋อนกแก้วมาคอแน่เลย มีสีแดงกับสีเหลือง นี่ไง อยู่ในกรงค่ะ อุ้ยยิ้มแย้มมันไต่มาหายิ้มแย้มเลย
Hello.
น่ารักมาก ยิ้มแย้มมันก็จะเป็นทางเดินให้เราแบบเดินเรื่อยเปื่อย ปะ เราลงไปดูฮิปโปกันดีกว่า
Okay.
นี่ต่อไปเราจะมาดูฮิปโปกันนะคะ โอ้ยิ้มแย้มใกล้มากเลยค่ะ
มันหันตูดได้เหรอ
มันหันตูดได้มันตดไหมปูดตด
ไม่ตก
<laughs> ไม่ตด
มัน
โอ้มี4ตัวนะคะ หนังมันน่าจะหนาหนาเนาะยิ้มแย้มเนาะ
อ่าฮะ
โอ้ เอ็นใหญ่เลย
มีบางตัวแทบไม่เห็นกระดูกเลยอ่ะ
อะไรนะคะ
มีบางตัวแทบไม่เห็นกระดูก
ใช่ค่ะ บางตัวแทบไม่เห็นกระดูกเลย
มีนกพิราบขาวตัวเดียวเอง
<gasps> นกพิราบแอบมากินอาหารของมันเนี่ยอยู่ตรงนู้นน่ะ
เป็นดอกไม้จากต้น
เป็นดอกไม้
มันมีนกพิราบขาวสองตัวตัวหนึ่งออกดำๆ
อ๋อค่ะ
แต่ว่า
ใช่ตัวหนึ่งออกดำๆ
ตัวหนึ่งขาว
ใช่ค่ะ ฟันเหลืองมากมันค่อยๆกินเนาะแต่จริงๆแล้วแม่ปุ๋ยเห็นนะฮิปโปอ่ะยิ้มแย้มมันชอบกินแตงโมอ่ะ เนาะ
ใช่มัน น้ำมันไหลออกจากปากมัน
มันงับได้เป็นลูกเลยเนาะมาตรงนี้เนาะ
เป็นลูกเลยนะมันกินทั้งเปลือกเลยอ่ะ
มันงับได้เป็น ใช่เป็นลูกๆเลย ดูดิยิ้มแย้มตัวนี้ตัวใหญ่มากยาวมาก
ว้าว
ยอดเลย แต่ฮิปโปเป็นสัตว์ที่อันตรายนะเห็นมันน่ารักน่ารักอย่างนี้นะมันฆ่าคนแบบเยอะกว่าสิงโตเยอะกว่าเสืออีกนะเนี่ยสิงโตอ่ะไอฮิปโปอ่ะมันฆ่าคนเยอะมาก
ตัวใหญ่เนี่ย ตัวนั้นน่ะยังไม่เห็นตัวนั้นฟันใหญ่มากเหลืองมาก
มันอันตราย ใช่ฟันใหญ่มากเหลืองมากค่ะ
สกปรกมาก
<laughs> สกปรก
ไม่มีใครกล้าแบ่งฟันให้มันไงเดี๋ยวมันจะงับมือ
ใช่ไม่มีใครกล้าแปรงฟันให้มันเพราะเดี๋ยวมันจะงับมือเพราะมันสัตว์ที่ดุร้ายเห็นน่ารักแบบนี้ ดุร้ายมากค่ะ
เมื่อไหร่จะได้ไปเช่านะ
เนาะตอนนี้ก็คือระหว่างนี้นะคะก็รอนะเที่ยวตรงนั้นเที่ยวตรงนี้เที่ยวตรงนี้เที่ยวตรงนั้นรอเขาโทรมานะคะเพื่อที่จะได้คิวรถกอล์ฟนะคะ
ไปเล่นตรงฮิปโปตรงนู้น
ค่ะ โอ้ เอามาแปรงฟันให้ฮิปโปตอนนี้ตัวนี้เอานะคะเป็นตัวแบบว่าตัวจำลองขึ้นมานะคะ
รูปปั้น
เอาแปรงฟัน
ทำไมมันมีฟันตรงนี้ด้วยตรงเนี้ย
มีด้วยช่วยให้มันกัดฮะฟันของมันไม่ได้มีเฉพาะด้านข้างนะคะมีข้างในด้วย
ตอนแรกนึกว่ามีฟันที่ ตอนแรกยังนึกว่ามีแค่ด้านข้างนี่ด้วยอ่ะนี่ด้วยฟันมัน
มีตรงกลาง
มีตรงกลางด้วยเหรอ นี่ลิ้นมันอ่ะ
ใช่ลิ้นมัน
ใหญ่
ใหญ่มากมันอ้าปากจะกัดดูดิหนูยิ้มเดี๋ยวมันจะงับแล้วหนูยิ้ม ตัวหนึ่งลอยอยู่ในน้ำ เดี๋ยวมันจะงับแล้ว วิว